รู้จักกับ Birkin หนึ่งในกระเป๋าที่แพงที่สุดในโลก ในปัจจุบันนี้นอกจากการลงทุนในรูปแบบของหุ้น กองทุน คริปโตเคอเรนซีหรืออสังหาริมทรัพย์ มีคนจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่เข้ามาลงทุนในกลุ่มสินค้าแบรนด์เนมมากขึ้น โดยเฉพาะสินค้าแบรนด์เนมอย่างกระเป๋า แต่ก่อนถ้าเราจะซื้อกระเป๋าแบรนด์เราก็คงคิดว่าราคาของมันคงตกตามอายุการใช้งานหรือระยะเวลาการใช้งาน แต่ในทุกวันนี้เนี่ยมีกระเป๋าบางรุ่นนะครับที่ราคากลับขึ้นเอาขึ้นเอา ที่เมื่อเอาไปขายต่อก็ได้กำไรไม่ใช่น้อย วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับกระเป๋า Hermes รุ่น Birkin ที่มีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้ ซึ่งแต่ Birkin ได้ถูกผลิตออกมาเมื่อ 37 ปีที่แล้วเนี่ยมูลค่าของกระเป๋าใบนี้เพิ่มขึ้นกว่า 500%หรือตกประมาณ 14.2% ต่อปี ซึ่งถือว่าเป็นการลงทุนที่ไม่เลวเลยนะครับ ราคาของ Birkin นั้นจะขึ้นอยู่กับหนัง วัสดุ สี และไซส์เป็นหลัก ตัวราคาของ Birkin รุ่นธรรมดาที่สุดนั้นเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 11,900 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือคิดเป็นเงินไทยก็เกือบๆ 400,000 บาท ราคาของ Birkin ที่แพงที่สุดที่เคยขายได้นั้นอยู่ที่ 500,000 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือว่าสูงถึง 15 ล้าน6แสนบาทเลยทีเดียว ซึ่งถูกซื้อไปโดย Vegas Dave นะครับ ซึ่งเขาไปซื้อต่อจากหญิง รายหนึ่งที่ไปได้กระเป๋าใบนี้มาจาก Hermes โดยรุ่นที่เขาซื้อนั้นมีชื่อว่ารุ่น Himalaya Blanc นะฮะไซส์ 35 ซึ่งผลิตจากหนังจระเข้สายพันธุ์แม่น้ำไนล์ที่มีการฝังเพชรเข้ามาในตัวกระเป๋า และชิ้นส่วนอะไหล่ยังทำจากทองคำขาว ซึ่งเป็นหนึ่งในรุ่นที่ถูกขนานนามว่าหาตัวจับยากนะครับ โดยคุณจะต้องเป็นลูกค้าระดับ VVIP เท่านั้น จริงๆ แล้วหลายๆ คนอาจจะเคยเห็นเจ้ากระเป๋า Birkin นี้ผ่านตามมาแล้วบ้าง ตามภาพถ่ายของดาราเซเลบหลายคนนะครับ เช่นวิกตอเรียเบคแฮมนะครับ สาวๆตระกูลคาร์ดาเชียน หรือว่าแม้แต่เมลานีทรัมป์อดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งก็มักจะหิ้วกระเป๋ารุ่นนี้ออกงานกับ โดนัลด์ทรัมป์อยู่บ่อยๆนะครับ โดยจุดเริ่มต้นของชื่อกระเป๋า Birkin นั้นมาจากเจนเบอร์คินนะครับนักแสดงชาวอังกฤษ ที่บังเอิญไปเจอกับชองหลุยดูมานะครับ CEO ของ Hermes ในขณะนั้นบนเครื่องบินนะฮะ ในขณะที่เธอกำลังเก็บกระเป๋าตะกร้าสานของเธอบนที่เก็บของเหนือหัวนะครับแล้วกระเป๋าของเธอก็ตกลงมาทำให้ข้าวของกระจัดกระจายไปหมด แล้วเธอก็ได้บ่นเรื่องกระเป๋ากับ ดูมานะครับ ซึ่งก็ได้ไปจุดประกายดูมาในการออกแบบกระเป๋าให้เธอทำให้ใน flight นั้นดูมาได้ออกแบบกระเป๋าให้กับเจน ตามฟังก์ชันที่เธอต้องการจนกลายมาเป็นกระเป๋า Birkin ที่แสนโด่งดังทุกวันนี้นะครับ ตอนต่อมาเราจะมาดูกันว่ากว่าจะได้กระเป๋า Birkin มาครอบครองนั้นยากแค่ไหน และต้องทำอย่างไรบ้าง อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ